มันจะเป็นแบบเหมือน historical site เนาะเป็นแบบโบราณสถานพอไปเดินในนั้นน่ะเราก็จะเห็นว่ามันมีแบบทางเดินคือตอนนี้หลังคามันไม่มีแล้วล่ะแต่เราก็จะเห็นว่าเป็นทางเดินอิฐแบบอิฐแดงนะฮะอิฐบล็อกซึ่งใหญ่มากเราก็จะพออนุมานได้จินตนาการได้ว่าไอ้ทางเดินแบบนี้เมื่อก่อนน่ะมันก็ต้องมีพระสงฆ์เดินไปไปมาๆ
ครับ อืม
อยู่แถวนี้แหละแล้วเห็นจากความหนาของกำแพงแล้วคิดว่ามันน่าจะเอาไว้สำหรับรองรับอาคารที่สูงกว่า2ชั้นมีทั้งอาคารมีทั้งสถูปต่างๆทีนี้มันก็จะ มีอาคารเรียนที่ก็ตรงนี้เขาก็อนุมานสันนิษฐานว่าเป็นอาคารเรียนก็เนี่ยแหละฮะก็จะมีแบบมีความเป็นฮอลล์
อืมอืม
ใหญ่ๆอยู่หรือมีสถูป
แล้วตรงนั้นคือยังมีพระพุทธรูปหลงเหลืออยู่ไหมครับ
ไม่มีแล้วฮะ
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีแล้ว
อ๋อ
ตอนที่มาขุดค้นน่าจะพอมีหลงเหลืออยู่บ้างแต่ว่ามันทลายไปเยอะแล้วหรือเสียหายไปเยอะจากเนี่ยแหละครับการโดนเข้ามาทำลายของกองทัพเติร์กก็มันก็จะมีพระพุทธรูปอยู่องค์หนึ่งที่ได้รับการบูชามากคนไทยก็ไปเรียกว่าหลวงพ่อองค์ดำเพราะว่าเป็นพระพุทธรูปที่ทำจากหินสีดำแล้วรอดพ้นจากการทลายของกองทัพเติร์กมาได้
ครับ อืม ครับ อ่า